พี่น้องครับ อาจารย์เก่งมาแล้ว มาเอาแนวมันไปฟรี ไปฟรี มาเอาแนวหน้าตาเป็นตาตี <laughs> มาฝากพี่ต้อนน้องกันคือเก่านี่แหละครับ พี่น้องครับ เว้าถึงการเฮ็ดคลิปเนาะพี่น้องเนาะ บางผู้บางคนคิดบ่ออก จักสิเฮ็ดคลิปแนวใด จักสิถ่ายอีหยังแหน่พี่น้อง โอ้ย บางผู้บางคนคิดมากคิดเยอะ จักสิถ่ายอีหยังดี จักสิเฮ็ดคอนเทนต์อีหยังดี คอนเทนต์มันอยู่รอบตัวเฮาครับพี่น้องครับ จั่งผู้ข้าจั่งซี้ นี่ ย่างออกไป เปิดประตูบ้านออกไป ก็ได้แล้วคลิปหนึ่งพี่น้องนะฮะ โอ้ บรรยากาศคือดีแท้เนาะ แดดร่มลมตกก็เว้าไปติล่ะ โอ้ย ย่างออกไปพ้อรถเจ้าของครับพี่น้องครับ โอ้ย รถคันนี้สู้ชีวิตมากับผู้ข้านานแสนนานเสียเหลือเกิน ก็ได้แล้วครับคลิปหนึ่งครับพี่น้องครับ แต่ระวังเด้อล่ะ ระวังไฟแนนซ์มันนำมาเด้อล่ะ <laughs> ว่าซั่น บางผู้บางคนคิดเยอะเนาะ โอ้ จักสิถ่ายคลิปอีหยังนี่ ขี่รถออกไปตลาดก็ได้แล้วคลิปหนึ่ง นั่งกินข้าวซื่อๆก็ได้คลิปแล้วครับพี่น้อง อย่าไปคิดอีหยังหลายมากมาย คอนเทนต์มันอยู่รอบตัวเฮาครับพี่น้องครับ นี่ เห็นบ่นี่ พัดลมนี่ครับพี่น้องครับ เห็นพัดลมเรียบร้อยแล้ว โอ้ย เอาพัดลมไปล้างกันนะ ถ่ายคลิปล้างพัดลมก็ยังได้ครับพี่น้องครับ แม่นบ่พี่น้อง บางผู้บางคนคิดเยอะเนาะ จักสิถ่ายอีหยัง โอ้ย เมียใช้ไปซักผ้าก็ได้แล้วคลิปหนึ่ง เมียใช้ไปล้างถ้วยก็ได้แล้วคลิปหนึ่งครับพี่น้องครับ บ่อึดแต่ละมื้อ เอาชีวิตประจำวันของเฮานี่แหละเฮ็ดคลิปครับพี่น้องครับ ไปทำการทำงานแหน่ ไปจ่ายตลาดแหน่นะฮะ ไปออกกำลังกายแหน่ ก็ได้ละคลิปละครับพี่น้อง มันบ่ได้ยากเย็นเลย บางผู้บางคนนี่ โอ้ย คิดอยู่หั่นแหละ จักสิถ่ายหยัง นั่งอยู่ซื่อคือผู้ข้านี่ก็ได้ละคลิปหนึ่งละ เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่ ก็ได้ถ่ายคลิปแล้ว มันบ่ได้ยากเย็นปานนั้นในการถ่ายคลิป คลิปก็สิมีคลิปสั้นเนาะ อันคลิปสั้นก็เฮ็ดอิหยังอะเยาะอะแยะแหน่ สัก 5 วิ 10 วินี่ก็โอเคแล้ว อันคลิปยาวก็แนะนำสัก 3 นาทีขึ้นไปเด้อพี่น้องเด้อ เพราะฉะนั้นแล้ว อย่าไปคิดเยอะ อย่าไปคิดอิหยังมากมาย นอนเกาขาซื่อๆก็ได้คลิปหนึ่งแล้วครับพี่น้องครับ แม่นบ่ ใส่ลูกเกาขาให้ ใส่ลูกเกาหลังให้ ก็ได้แล้วคลิปหนึ่งครับพี่น้องครับ อย่าไปคิดอิหยังหลายมากมายเด้อพี่น้องเด้อ ถ่ายแบบชิลๆตามไลฟ์สไตล์ของเฮานี่แหละครับพี่น้องครับ เฮาเฮ็ดหยัง เฮาไปหดน้ำต้นหมอกต้นไม้ เฮาก็ได้ละคลิปหนึ่งพี่น้อง มื้อหนึ่ง 100 เวียกพุ้นผู้ข้า ได้เป็น 100 คลิป <laughs> อีหลี แม่นบ่ ย่างออกไปเล่นหน้าบ้านก็ได้ละคลิปหนึ่งนะ เปิดหลอดไฟก็ได้ละคลิปหนึ่งพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นแล้ว คอนเทนต์มันอยู่รอบตัวเฮา อย่าไปคิดเยอะครับพี่น้องครับ ฟ้าวลงมือเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ สู้ๆเด้อ ครีเอเตอร์ทั้งหลาย